ไป
มาเก็บบวบ บวบเก็บบวบ
มีปู่ว่ะ
มีอยู่แต่ครับอาหาร วันนี้ วันนี้หอยทำอย่างห้องนะฝน
บรรลุ
หันละครับหันละ
จะเอาอย่าง
เอาบวบนี่ก่อนแล้วเอาไปพอ
บวมมีน้อยก็มีหรอก
เออเดี๋ยวเผื่อมาคุดจะปาดคงจะใครไหมเนี่ยกับปอ
จะใครไปรุ่มเพชรเด้อ
คุดกิ่งคุดอย่างไหมเนี่ยครับ
เออจะใครไปรุ่มเพชร
บวบนี่เอาได้เลยเหรอ
บวบวมไปเพี้ยกะควายลุ่มเพี้ย
อ๋อ
สองถ้วยน่ะบวมแล้วน่ะ
ครับครับ
มาหานะ
หัน นี่ดีกว่าเนาะผัดบวบนี่ดีกว่าเนาะ
แล้วแต่
อันนี้ ปอนี่ห้องว่าบวบเนี่ยบวบเหลี่ยมเนาะ
ไหน
นี่ห้องว่าบวบเหลี่ยมเนาะ บ้านเราห้องอย่างบวบเหลี่ยม
มันน้อย
มันน้อยแล้วนี่เหรอบวบ
มันน้อยไม่สงก้าแล้วบวบหอม
อ๋อบวบหอม
เอายาวๆนะบวบหอม
นี่มาดูนี่
แล้วไม่เอาใส่ไปดูแม่นมันก็ก็ผมแม่ผลน้อยไปยาใส่สองต้น
อันนี้ บ่น้อยบ่น้อยหรือว่าบวบเหลี่ยมเนาะ
แม่นแล้วแหละ
คนไทยเขาบอกบวบเหลี่ยม
อันนี้
อันนั้นบวบหอม
นี่บวบหอม
แล้วตะกี้บอกว่าบวบบะน้อย
<laughs> แล้วนี่ บวบหอมแต่ผมว่า คนไทยเป็นห้องอย่างผมว่า เดี๋ยวเก็บพริกไปตัว วันนี้จะมี เมนูนี่สำหรับคนป่วย ผัดบวบ จะมี คั่ว หมู หมูคั่ว หมูคั่วเกลือ
ก็ว่าจะหนี นี่อยู่ก็ยังปลามันนี่อยู่ หายัง
ขิง
ว่าไปเลยนี่เหมือนใจเหรอ ใจวะ นี่ปูเลยไปจ้ะ
ก็ว่าให้พูดเลย
นี่มาถามพิกัดที่ป่อ
ฮะ
นี่มาถามพิกัดที่ป่อ
ใส่แค่ขากับพ่อก็ตัวเนาะ
อืม
ใส่แค่ขาก็ ป้อง อ่าขิงขิงมีอ่ะ
เดี๋ยว
ขิง
ขิงที่มียาย
ไม่ได้ปลูกอ่ะ
ขิงก็ว่าขมิ้นก็ว่า อันนี้อันอย่างพูดเลยก็ขิงกะ
ปลูกเลยท่านเด็ดปลูกเลย
ที่ที่เขา เขา อันนี้นะ
เจ้าหนัง
ป้าจะหูก่อนอย่าจะหูก่อน
เขาไอ้ กล้วยอ่ะ ขิงกะขิงกะ
เลยก่อน
เนี่ยกะ
เอออันนี้ผมบวบเนี่ย ผมบวบอ่ะ
ไอ้อย่ามาเอานี่ไปใส่เลย
ไหนกว่า
น้อย
อันนี้มันน้อยเนี่ยบวบเนี่ยหวานเนี่ยตายหอมก็หอมเนี่ย
โอเค
ล่ำเลยมันน้อยของก็ นี่เนี่ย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 ขิงเนี่ย
เหลือกามอ่ะไอ้บ่า
ขิงกะ
เนี่ยที่เพื่อนเอากลับตำงอยำอ่ะ
อ่ะ
เออ ไม่ป้าจะเคี้ยวเหรอ
ตัดให้หมดเนาะ
เนี่ยไปใส่พอ ใส่พอนี่แกลงก็เอาก่อนในฮะ พอดีๆเอาแกนยังไงนั่น
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
ลายปุ้นนั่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 นยื้อเอาค่อยๆตัด เออนั่น ว่าแม่ก็เจ็บลูก ว่าแม่เจ็บเนี่ย
หาพัสดุ
พัสดุอะไรล่ะ วัตถุดิบ
วัตถุดิบอะ ถ้าใครนี่ปอกมาได้มาได้พันแต่มันมันเลยเขิน
คือ
มันเขินมีมานะ เขายังไม่ต้องเอาปลูกใหม่
มันเขินคือ
หากมันลอย
เฮ้อ
หากมันลอย หากมันลอยหากมันลอย
อันนี้คือต้นอย่าง
ไหน
พวงขนาด
นี่กะ
อืม
ไอ้ให้ไง ถั่วปู
อ๋อ อะไรมีแต่ยา
บวบนี่ บวบนี่มีสองอันเลยแต่บวบอันบวบหอมไม่มีนักหน่อยเออนี่อันนี้อัน กำก่อน
อะไรวะ
นี่ไง
เอ๊ะน้อยเดียว
ซ่อน ไปยัง
ห้าก้อง
ฮะ
จำมันได้
ฮะ
จำได้น้องเก็บไว้เตอร์ที่
เจ้า
ถ้ามาป้อนน้อยมาเป็นพริกพอนี่พริกเป็นเม็ด ก็มาได้ปูมาได้ปูปูอยู่เป็นเนื้อไต ไม่เอา
อ๋อ
ว่าอย่างนั้น
อ๋อ นี่แหละ ข้อเสียของ ข้อเสียของเจียไตก็คือจะไม่ค่อยออกหน่วยนี่
อ๋อ
ออกให้หน่อยลวกเก็บพริกเลยตัว
ตัวเก็บล่ะ
เนี่ย
ของก็บ่เอามา
นี่ เอาสีแดงห้อง นี่แหละเจียไตมันจะมันจะขี้จี้เม็ด เม็ดบ่ค่อยนัก
คิจี้เม็ดนี่คือ
ก็คือบางเตี้ยก็บอกออกเลยอะตัว มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนมันไปตัดแต่งพันธุกรรมไปแล้วอะมันปลูกได้ครั้งเดียวอะไรประมาณ
ไม่แล้วแม่แบบมีพริกที่มันเป็นของอันนี้โดยตรงกะ
มีอยู่ แต่ป่อแต่ป่อก็ซื้อแต่แม่เอาเม็ดเม็ดมาพี่ดำมาทำไม แหมไปย่ำ
ยังมาเป็นเยอะ พูดเลยไปเจ๊กับพูดเลยไปอย่างเดียวรู้
เอออันนี้พูเลยป่อ มันมีอย่างให้กินพี่ดำ
เพราะมันจมอย่างนั้นมันเหลือ
มากินแล้วมากิน
มันจมอย่างป่อ
กินละอ่ะ
ถ้ามันจมอย่างเนี้ย
มันจมมันก็มาละ สามสี่วันกลับมาเนี่ยน่ะ
เอ้ย
หากองแล้วรู้ กิน
ตัดไข่บ่ พี่ดำตัดไข่บ่ เอาไข่ใหญ่ๆออกบ่ ไปหาป่อเลย
แม่เด้อ อ่าแล้วกินก็กินได้เด้อ
พี่ดำ มา
อันนี้โด่งไม่รู้ล้ม ต้น
เนี่ยเด็ดไหมยัง
เป็นยัง นัก ต้นก็เป็นประมาณนี้นะ โดงไม่ล้มที่เขาว่าดองเหล้าอ่ะ โดงไม่รู้ล้ม
เฮ้ย
ง่ายๆเอาของที่มีต่ำในห้างตรงนี่แหละ ทำกินง่ายๆนอกสถานที่ ทำอะไรคุณ ทำอะไร
ปัด ตาเริ่มแดงละ เอาใส่ถ่านนี้เหรอ
อืมครับ คั่วแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับ เราจะเคี่ยวให้น้ำมันหมูออกมาเองนะครับ ไง อร่อยไหม
แม่มันตกน่ะ
ตกกันไหม โอ้ผัดผัด ผัดบวบเหลี่ยมกับบวบหวาน
ลงไปไหนแล้วพ่อ
ฮะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ เรียบร้อยครับ หมูคั่วเกลือ เฮ้ย ผิด หมูคั่ว คั่วน้ำปลาเฉย นี่ ว้าว รสชาติอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย ต่อไปจะโมดล่ะ
<laughs> กินกับน้ำพริกตาแดง อืม วันนี้กินแค่นี้ก็พอ เอาบรรยากาศ เดี๋ยวครั้งหน้า เราทำที่อื่นบ้าง ไว้รอดูนะครับ